ศิลปินล้านนาท่านหนึ่งค่ะ
ครับ
คุณจรัล มโนเพ็ชรที่ตอนนี้จากไป
อืม
ยี่สิบสอง ปีแล้ว
อา ครับผม
ค่ะ ซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรม ยี่สิบสอง ปีรำลึกการจากไปของจรัล มโนเพ็ชร ราชาโฟล์กซองคำเมืองค่ะ ที่โครงการลานดินตำบลสุเทพและสวนสาธารณะหนองบวกหาดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมกิจกรรมงานครบรอบ ยี่สิบสอง ปี รำลึกการจากไปของจรัล มโนเพ็ชร โดยมีประชาชนและศิลปินในจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมกิจกรรม
ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์ธเนศเจริญเมืองประธานการจัดงานก็ได้ระบุนะครับว่า งาน ยี่สิบสอง ปีจรัลมโนเพ็ชร ล้านนาศิลปะประชาสังคม จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงจรัลมโนเพ็ชร ศิลปิน นักดนตรี นักเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรม ผู้ได้สร้างผลงานล้านนาสร้างสรรค์ไว้อย่างมากมาย จนเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังหันมาสนใจผลงานศิลปะวัฒนธรรมล้านนา โดยภายในงานมีการขับร้องแสดงศิลปะวัฒนธรรม และการเสวนาวิชาการเพื่อการส่งเสริมพัฒนาพื้นที่สาธารณะของเมืองเชียงใหม่อย่างสร้างสรรค์ให้น่าอยู่ แล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับ
ค่ะ ก็มีรูปปั้นเสมือนจริงที่ตั้งอยู่ที่สวนบกหาดด้วย
อืม ใช่ครับ